ด่วน เกิดอะไรขึ้น หลังโดนเตือนถ่ายคลิปแพรวพราวเจอ FC วิจารณ์หนักงานเข้าเยอะกว่าเดิม ด่วนล่าสุด เนื่องจากมีกระแสในโลกโซเชียลขณะนี้ เรื่องการถ่ายคลิปในโรงเรียน โดยคุณครูได้เตือนว่า การถ่ายคลิปในโรงเรียนควรมีข้อจำกัด แต่กลับกลายเป็นดราม่าซะอย่างนั้น ล่าสุด FC ของแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาปกป้องแพรวพราวว่า คนไม่รู้ไม่ผิดนะคะ เปิดเทอมวันแรกแพรวพราวอาจจะไม่รู้กฎและเพิ่งเปลี่ยนสังคม เขาคงต้องเรียนรู้และปรับตัวกันอีกเยอะหน่อย แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งตอบกลับว่า ถ่ายคลิปไว้ค่อยมาลงไม่รู้ว่าผิด แต่ครูออกมาเตือนแล้วแต่แพรวพราวยังเอาคลิปมาลงนี่สิน่าคิด ก่อนเปิดเทอมก็ได้เข้าไปดูโรงเรียนกันแล้วนี่แล้วไม่ได้พูดคุยกับทางโรงเรียนเหรอ น่าจะรู้กฎระเบียบของโรงเรียนบ้างแล้วคิดสิคิด บอกได้เลยว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดือดกันทั้งนั้น บางคอมเมนต์เดือดจนไม่กล้าอ่านออกเสียงกันเลยทีเดียว แต่คุณแพรวพราวก็แสดงสปิริตความเป็นแม่อย่างสูง หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเธอก็ได้โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวว่า ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของลูก แต่เป็นปัญหาของแม่ ครูพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เดินเข้าโรงเรียน คุณแม่ได้แต่ยิ้มและพยักหน้าอย่างเดียวค่ะ ได้เวลาลงคอร์สเรียนภาษาแข่งกับลูกแล้วมนุษย์แม่ บอกได้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากแต่ เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนรอเราอยู่บ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า สู้ๆค่ะค่อยๆฝึกและเรียนรู้ไปแต่ก่อนพี่ก็พูดไม่ได้แต่พอฟังและจำบ่อยๆก็ได้เองค่ะยิ่งเวลาด่ายิ่งคล่องเพราะ ลูกค้ามันต่อราคาเก่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า จ้างครูพี่เลี้ยงพิเศษมาสอนที่บ้านเลยได้เลยค่ะแม่ ได้เรียนรู้ทุกคนในครอบครัวด้วยคะ พี่ริตะเก่งโตเกียวเรียนรู้เร็ว เห็นน้องเคที่ลูกแม่ตักแล้วเก่งมากเลยค่ะได้หลายภาษาสุดๆ พี่ริตะเก่ง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า นานาชาติเขาเคร่งมาก ขนาดคนไปรับ ไปส่งต้องแลกบัตร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ครูต้องบอกดีๆนะคะบางทีแม่อาจจะไม่เข้าใจ แม่ยิ่งเข้าใจอะไรยากๆ อยู่ คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า โรงเรียนลูกชายห้ามถ่ายรูปเลยถ้ามีกิจกรรมในโรงเรียนอะไรครูจะถ่ายรูปลงแอป ของโรงเรียนแล้วต้องล็อกอินตามระดับชั้นเรียนตามคลาสที่ลูกอยู่ ถึงจะโหลดรูปลูกได้และโหลดได้เฉพาะลูกตัวเองคะ ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของทุกท่านได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ